เจ้าภาพเพิ่นกำลังเค้ก ตอนนี้ทางครูบาอาจารย์ก็แม่นได้มาผูกแขนให้เจ้าของเรือนเนาะ นี่คือ นี่แม่นพิธีเพิ่นเนาะ พิธีทางภูมิ เอ่อ ทางเพิ่นพาเฮ็ด ได้ครอบนำขี้ดินขี้หญ้า บ่อนจะมาอยู่ มาอาศัยเนาะ อยู่ใน อ่า ในดินนี้แม่นครอบเจ้าถิ่นเจ้าฐาน แล้วก็เอิ้นเอาญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงลับไปในเมื่อก่อนหั้น ได้มาเป็นสักขีพยานมา คบมากินนำกันเนาะ กำลังขึ้นมาเฮือนมาบ้านเนาะ
มากุศลอุปสกอุปาสิกายิ่งสายหน่อยใหญ่ พร้อมพำแล้วขนขวยหายังเครื่องอามิสาบูชาทั้งหลาย มีสองประการคือว่าขันธ์ทั้งหาปฏิบัติบูชาแห่งพุงขาทั้งหลาย อามิสาบูชาภายนอกมีขันเข่าตอกดอกไม้น้ำหอมเผิงเทียนเลี่ยนตั้งไหวอธิษฐาน ให้เป็นปทาโกถากมหาโกถากแห่งพุงขาทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชายังองค์สัพพัญโญเจ้างามล้ำเลิศ กัวนาคุดมนุษย์เทพาด้วยนัยยะธรรมาทศาสนาเนวา อิติวิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควติดังนี้พุงขาทั้งหลาย มากล่าวไหวถวาย กุศลบุญญาลาสีแถมพรเทพดาอาหักมเหสัก
หมายมีครอบครัวของพอสุขสวรรค์ที่ได้ตกแต่งมา ในภาควันนี้ก็มีทั้งเผือกหัวสั้นมันหัวสวยกระตบกล้วยไข่หน่วยดีมีทั้งกุกกุลีกุกกุลาไก่โผ สร้างใช้เอ่อตั้งใช้โตกมนว่าเพื่อทำลาบาสีผูกแขนคุณขวัญ พอสุขสวรรค์เพิ่นได้มีพิธีกรรมสังฆทานขึ้นเทือนใหม่พร้อมนั้นก็ได้อาราธนานิมนต์พาคุณเจ้ามาสู่ถวายพรพระเพื่อกำจัดปัดเป่าพยันอันตรายออกจากเฮือนซ่านบันซองห้องหอฉะนั้นผู้ข้าจึงขออัญเชิญเข้าขวัญวันนอนหมดเต่าให้มาเข้าอยู่เฮือนหวามาเยอะเออขวัญเอ้ย
เยอะขวัญเอ
ขวัญจะมาแรงแบงให้เป็นมูลไผได้อยู่กับคำคูณมุนมังงัวข่วยอังเต็มถุนข้าวเปลือกพูนเต็มเหล่าเลี้ยงลูกเจ้าเต่าก็อยู่ซุ่มกินเย็นควงเป็นเขียนเขตควงจังให้ก็บ่มีมาไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีมีแต่หังกับมีนี่ละเฮือนเศรษฐีเงินกำเงินค้ำเก่ากับปุ่มเฮือนอยู่ซุ่มกินเย็นเป็นพอเส้นวาสนานำทรงจึงได้ลงเอยด้วยการสังฆทานขึ้นเฮือนใหม่ตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้เฮงเฮงรวยๆเด้ออูอะโมมะมุนมาอูอะโมมะมุนมีมีลื่นล้นเหลือเสาแรงง่ายมันยืนสา
้ย
ตังโลกันสันติปะอุงสหัสสมปิเนมิตาสาหุทันตังคัลเลเมงคลังราชเสนมาทังทานาติธรรมาวิตินาสิตวามุนิมหากรุณิโก
นี่กำลังใส่บาตรเนาะ
นาโท หิตายาสัพพปานินางปุเรตวามปาลมีสัมปันปั
เออใส่บาตรยามตอนเช้าสังฆทาน เออญาติพี่น้องหลายผู้หลายคน
สัมโพธิมตตมังวรังเอเต
เออนี่ก็แม่นเจ้าของบ้านเจ้าของเรือน
นะสัมจวัตเจนะโหตุเตมสยมังสยันโตโพธิยาปุเลสาขยานังนามนวัฏโนเอวังตวังวิสโยโออิสยสุสยมังคะเลอปปลาติสาปลังปัทาวิโม
ได้อยู่ในละ
ภิกขุสังโฆ
คะเล
อิมานิภัตตานิกปาลุคังสาปาเนวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคลตังหิตายาสุขายา
เจ้าภาพเพิ่นกำลังเคนซองเนาะและเคนพระเข้าหรือว่าภัตตาหาร
เขียนปัจจัย
ซองปัจจัยบ่นะย้านว่าซองจดหมาย
แก่ท่านเทินด้วยประการพร้อมทั้งเขาของ
โอ้ยบอกอยู่อยาวาน
เครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีก็จะได้เสียงได้เมิดไป แก่ท่านเทินสัมปทานานีอันว่า สามสมบัติของของทั้งมวลนั้นจงตุง ลงมาในเคหายาเฮือนปุณกายาสิทธิ และมีด้วยอุปมาสันใดอันว่าสามสมบัติเขาของเหล่านั้นก็จงตุงลงมาในเกหาเยาเฮือนของทาน ด้วยประการสันนั้นเถิดกับความกังวลวนตาย
ภวัตุสัพพมังคลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
จากกัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปณิติเตปะทาคินาปะทา นิกัตตวาลลพันตเท ปะทาคิเน
บัดนี้ก็แม่นได้มีพิธีการ บาสีเนาะ คือการขึ้นเฮือนใหม่แล้วมันมีการบาสีคือว่าการผูกแขนบ่ตามบ้านนอกของเฮาเนาะ ตอนนี้ทางครูบาอาจารย์ก็แม่นได้มาผูกแขนให้เจ้าของเฮือนเนาะ นี่คือเป็นผู้เจ้าของเฮือน ที่ได้ขึ้นเฮือนใหม่ในมื้อนี้วันนี้เนาะ ให้มีความพักกุมซุ่มเย็นให้อยู่เย็นเป็นสุขบัดนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ
คันว่าบ่ท่านได้ก็สิผูกอโศกให้
ว้าวได้น่าสิข่าวบุญเลย ขอขอแผ่ปัจจัยสื่อทรายเด้ออันยาว ผู้ที่ทรายแต่ก็เออ กุฏิ ราคาหาแสนหาดอก ขอแผ่นะมันเด้อกุละหากุละสิบกุละใดเด้อ ขอบคุณนำกันเด้อ
นี่น่ะไข่หมูแดง
ยังบนซ้อนขี่มา แล้วก็ขี่มา
ยาเลยเนาะ
ของข่าวเด้อ ขอแผ่พายยากวง ฟ้าบา
เข้าไปเรื่อยๆอยู่
สภาพ
ผู้นี้ก็ลูกลูกลูกสาวผู้นี่
แม่คนนี้ได้กู
โอ้
เดิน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 
หลังจากนั้นก็ญาติพี่น้องก็ได้ ลบลาวตาวขึ้นเมื่อเนาะ ถือว่ามาฮอดนี้ก็จะได้ อำลาพาจากคือกันบัดนี้เนาะ ถ้าผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งมาชมอยู่ในช่องนี้ ก็อย่าลืมเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่ ถือว่ามื้อนี้มาฮอดนี้ อ่าขอกล่าวคำว่าสำบายดีสบายดีเด้อบัดนี้
บายดี กดไลค์กดแชร์ให้น้องก้อยก็พอคอย.